ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายคมกิจ เจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ โดยมีนางสาวกุลวดี นพอมรบดี สส.ราชบุรีเขต 1 พร้อมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ทีมแพทย์และพยาบาล ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงเป็นแบบอย่างอันงดงามของการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกาย พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่นการเดินวิ่งหรือปั่นจักรยาน เพื่อสุขภาพที่ดีและห่างไกลจากโรค อีกทั้งตระหนักถึงการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ภายใต้แนวคิด ออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก ในงานมีส่วนราชการภาคเอกชนประชาชน นักเรียนนักศึกษา สวมใส่เสื้อสีเขียวเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,800 คน โดยกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งระยะทาง 6 กิโลเมตรครึ่ง ซึ่งจุดเริ่มต้นและเส้นชัยก็คือบริเวณอุทยานหินเขางูนั่นเอง ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์